ชีวิตคนเรานี้โดนกำหนด ด้วยกฏแห่งกรรม กรรมไหนใครทำกรรมใดใครก่อต้องรอรับมัน สุดจะหลีกลี่หนีกรรมตามทัน อย่าโทษสวรรค์ไร้ความปราณี
เราเนี่ยจงเห็นแก่ตัวให้ถูกวิธี จงเห็นแก่ตัวโดยที่คนอื่นเนี่ยเขาได้ประโยชน์ได้ความสุขโดยที่เราไม่เบียดเบียนเขา นะเราเนี่ยให้ บอกว่าลึกๆแล้วที่สุดใครได้ก็ตัวฉันได้ได้อะไรอ่ะได้บุญนะครับพอได้บุญถึงอิ่มถึงจุดหนึ่งนะบุญก็วางไว้แล้วไม่ยึดติดนะครับโอวาทปาติโมกข์3ข้อใน ละชั่วทำดีจิตใสละชั่วทำดีจิตใส3ตัวจิตใสก็ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสนะถ้าโอ้ยฉันทำบุญมาเยอะเลยโอ้โหฉันทำบุญตรงนี้ตรงนั้นพูดอยู่ได้พูดอยู่นั่นน่ะ ไม่มีบรรลุมรรคผลนิพพานหรอกเพราะว่าไปกอดมันบุญฉันก็กอดฉันทำบุญขั้นนี้ไปถ้าตายไปเป็นเทวดาชั้นนี้แหมขออัปเกรดอีกนั่นได้ไหมได้ทำบุญอีกสัก2 ล้านสินะจะได้อัปเกรดไปเป็นเทวดาอีกชั้นหนึ่งโอ้ยเทวดามันก็อยู่ในวัฏสงสาร31ภูมิเวียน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 ไม่หลุดสักทีมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเราบอกว่าถ้าเราวางเป้าว่าเกิดมาเพื่อที่จะไม่เกิดอีกอย่างนี้แหละนะจ๊ะ
อืม
แล้วจากที่เห็นหนังสือนี่สำหรับที่ทำในยุคปัจจุบันนี้มีความคิดสร้างสรรค์เห็นเป็นแนวการ์ตูนน่ะค่ะมีความคิดมาเริ่มต้นได้ยังไงอะคะ
จ้ะ ฮะ โอ้เป็นเด็กทะเลน
ค่ะ
แน่เป็นเด็กทะเลนแต่ไม่ใช่เด็กชอบอ่านการ์ตูนจนเป็นว่าการ์ตูนนักอ่านเลยนะไม่ใช่แต่เป็นเด็กความคิดสร้างสรรค์ create อะไรแปลกๆตั้งแต่เรียนประถมโรงเรียนบุญศิลป์เรียนมัธยมโรงเรียนเทพศิรินทร์นะต้องบอกว่าโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์นะห้ามบอกว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะเพราะฉันภูมิใจว่าเป็นโรงเรียนของวัดวัดมีพระคุณกับโรงเรียนมาก
ค่ะ
ใครจะเอ่ยชื่อยังไงต้องบอกโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์แล้วก็ไปเข้าคณะวิทยาศาสตร์
อืม
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับยุคที่แบบว่ามีการเรียนหลักสูตรสสวทนะก็เรียกว่าเอานามธรรมมาทำเป็นรูปธรรมอ่ะถ้าหนูเรียนวิชาเคมีนะก็จะมีบอกว่าเอาลูกปิงปองมา2ลูกแทนอะตอม2ตัวแล้วก็เอาหลอดมาหลอดกาแฟมาเชื่อมเป็นบอนนะก็กลายเป็นโมเลกุลละ
อืม
โมเลกุล
อย่างเนี้ยต้องทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรม นั้นธรรมะคำสอนเนี่ยต้องทำยังไงออกมาให้เป็นรูปธรรมนะครับอย่างน้อยเป็นการ์ตูนแบบเนี้ยก็ทำให้คนสื่อได้มากขึ้นนะครับดูหนังสือเล่มหนึ่งสอนเด็กให้ไปนิพพานสอนลูกหลานให้เป็นคนดีเล่มนี้สอนเด็กให้ไปนิพพานสอนลูกหลานให้เป็นคนดีคำสอนของหลวงปู่พุทธทาสนะครับจากหนังสือเนี่ยที่บอกว่ามีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณสัก20 หน้าเท่านั้นเองนะครับอ่านแล้วก็งง
อือฮึ
แต่พอมาทำเป็น หนังสือการ์ตูนเราเนี่ยจะแจงให้ละเอียด นะจ๊ะแล้วมีภาพประกอบ แล้วเฮียเนี่ยบอกว่าสัพพทานังธรรมทานังชีนาตินะครับโรงเรียนหน่วยงานไหนนะเชิญมา
อืม
เชิญเราไปบรรยายเนี่ยเรายินดีเลยไม่เสียตังค์และมีหนังสือไปแจกอีกด้วยนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็เอารถไปเองนะค่าน้ำมันไม่ต้องนะครับยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลที่ซอยลาซานน่ะบัลลัมโยคะเนี่ยเขาเวลาปิดเทอมเนี่ยปิดเทอมใหญ่กับปิดเทอมกลางเนี่ยก็จะเชิญเด็กๆเนี่ย ลูกค้าเขาเนี่ยมาฟรีเลยนะครับเราก็ฟรีอยู่แล้วเขาก็ฟรีอยู่แล้วนะมาอบรมธรรมะเราก็สอนสมาธิจิ๊บจิ๊บ
อืม
รับผลดีจับจับแน่เคยเจอไหมทำสมาธิจิ๊บจิ๊บนะทำสมาธิจิ๊บจิ๊บนะทำสมาธิจิ๊บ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 ต้องอะไรเล็กๆเนี่ยทำสมาธิจิ๊บจิ๊บรับผลดีจับจับนะสอนเด็กนะครับเด็กทำได้
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ยังบอกว่าเอาเล่มนี้ไปแจกเด็กด้วยนะเด็กๆทำสมาธิ นะครับ ทำสมาธินะมีสตินะอ้าวหนังสือแจกทุกคนคนละหนึ่งเล่มวางบนหัว ประคองให้อยู่นะ
อื
แล้วก็เดิน
ม
นะครับไม่เดินก็ได้เอาหันซ้าย หันขวา พอเด็กไม่เป็นเนี่ยหนังสือก็จะหล่นใช่ไหมครับต้องมีสติต้องประคองต้องรู้ทุกเสี้ยวที่สัมผัสบนหัวหนังสือแตะหัวสัมผัสการจุดสัมผัสมีตรงไหนต้องประคองให้อยู่คอต้องรักษาให้ดีๆนี่ฝึกสติทุกอิริยาบถทุกส่วนทุกส่วนทุกส่วนขาเท้าต้องยังไงเวลาหันนี่ต้องหันกำกับทั้งหมดถ้าไม่กำกับไปด้วยกันทั้งหมดนะครับเส้นตรงนี้ถ้าไม่กำกับไปด้วยกันทั้งหมดมันก็ อ้าวหล่นใช่ไหม
หล่น
อันนี้เสร็จแล้วเปิดดูอ้าวลูกๆเปิดดูหน้ากลางซินี่ ให้หนูสองคนอ่านซิอ่านตั้งแต่ตัวสีเขียวนี่แหละอ่านพร้อมกันเลยลูก1 2 3
เราจะต้องทำทุกอย่างให้เด็กๆมีความสุข ต่อเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข เห็นแมวมีความสุข เห็นสุนัขมีความสุข เห็นนกมีความสุข เห็นผีเสื้อมีความสุข แล้วเราจึงจะมีความสุข
สุดยอดนะครับนี่ไม่ใช่อาเฉินเขียนนะจ๊ะไม่ใช่กองบรรณาธิการเขียนนะจ๊ะ หลวงปู่พุทธทาส ท่านเขียนไว้นานแล้วนะครับแล้วเรามาจับแต่งแบบนี้มีรูปการ์ตูนอยู่ด้วยนะใครๆก็จำได้ใช่ไหมและมีความสนุกสนานในการศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งศึกษาเล่นเรียนกันเป็นหมู่คณะเนี่ยมันจะทำให้จำฝังลึกไปจนโตเลย เนี่ยนี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาที่เราจะต้องมาใช้ในการผลิตสื่อธรรมะนะครับแล้วเราก็บอกว่า ถ้าโลภมากยึดมั่น กับทรัพย์สมบัติ
ค่ะ
ตายอย่างเวียนว่ายตายเกิดอีกแน่นอนเลยมันจะทุกข์มากกว่านะครับนะนี่หนูดูตรงนี้เขามีเขียน1เท่ากับ100 เห็นไหมจะอธิบายว่าเป็นยังไง1เท่ากับ100นะหนูได้รับหนังสือสมมุติว่าหนูไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วมีหนังสือเล่มนี้อ่านดูโอ้ยถูกใจจังเลยพ่อจังครับปริศพุทธริพิจิตโรคนะครับอ่านแล้วถูกใจจังเลยหนูได้มาเล่มหนึ่ง
ค่ะ
นะหนูไปเล่าให้เพื่อนฟัง หนูเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ1คน นะ1คนก็ไปต่อเล่าอีก9คน หนูก็ไปเล่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังนะ scatter กระจายกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆถ้าเป็นธุรกิจก็ว่า MLM ใช่ไหมแต่นี่เราไม่ใช่ธุรกิจเราบุญญกิจนะจ๊ะนะแล้วเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเราก็จะรู้ว่าไอ้นิวเคลียสปรมาณู มันระเบิดเป็นลูกโซ่ตุ้มๆๆๆจนไม่รู้จบเลย เฮียเฉินก็ใช้ตรงนี้แหละบอกว่านิวเคลียร์เฮ้ยเราต้องทำธรรมะให้มันเป็นนิวเคลียร์ก็เลยเป็นธรรมะนิวเคลียร์ภาษาอังกฤษว่าอะไรธรรมะดัมมะนิวเคลียร์ DNC DNC ถ้าวัดพระธรรมกายนี่อะไร
DMC
DMC ถ้าเป็นของคุณดนัยจันเจ้าฉายก็ DMG นะแล้วก็อะไร DNC นะครับดัมมะนิวเคลียร์นะครับง่ายดีนะจ๊ะแล้วเราเนี่ยไม่ใช่แค่แจกหนังสืออย่างเดียวนะ เลี่ยงเชียงเนี่ย เป็นผู้ สร้างวิทยุพระพุทธศาสนาปลอดโฆษณาปลอดการเมืองต้องเน้นตรงนี้ด้วยนะไม่มีโฆษณาเลยนะโฆษณาเลี่ยงเชียงก็ไม่มีนะคลื่นไทยธรรม FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์ฟังได้ในเขตทุ่งครุกรุงเทพฝั่งธนนะจ๊ะแล้วฟังทั่วไทยทั่วโลกที่ www.fm9525radio.org นะฟังได้เลยนะจ๊ะให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวครูบาอาจารย์ทั้งสดทั้งแห้งมีดร.สนองวรอุไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะเนี่ยเราให้นั้น24ชั่วโมง300ไม่ถึง65เพราะมีวันหยุด <laughs> ประมาณสัก350วันนะครับคูณ24ชั่วโมงปีหนึ่งตั้งเท่าไหร่นะคูณวินาทีไปจะได้ตั้งเท่าไหร่นะครับทุกอย่างนี่เป็นธรรมทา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 น นั้นเวลาใครนึกถึงบุญก็ผมบอกลูกๆ100กว่าคนบอกว่านึกถึงบุญนะนึกถึงวิทยุคลื่นไทยธรรมของเรานะจ๊ะแล้วเรายังมีมูลนิธิจิตอิ่มบุญบารมีนะครับดูแลวิทยุแล้วก็ยังไปบรรยายนอกสถานที่ด้วยตอนนี้อยากเร่งกันมากๆเลยนะครับทุกๆท่านนะครับทำสมาธิจิ๊บจิ๊บรับผลดีจ้าบจ้าบอ่ะเราพูดพร้อมกันไหม นะทำสมาธิจิ๊บจิ๊บรับผลดีจ้าบจ้าบอ่ะนะทำสมาธิจิ๊บจิ๊บรับผลดีจ้าบจ้าบทำสมาธิจิ๊บจิ๊บรับผลดีจ้าบจ้าบโอ้โหจะสนุกมากเลยคือเรามีสมาธิอยู่นิดเดียวนะปุ๊บเดียวนะ
จิ๊บจิ๊บ จ้า จิ๊บจิ๊บแล้วพอดีจ้าบจ้า จิ๊บจิ๊บแล้วพอดีจ้าบจ้า
ไปดูนะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยพระเกจิอาจารย์เนี่ยที่ท่านเนี่ยเชี่ยวชาญมากเนี่ย1 วินาทีที่ท่านมีสมาธิเนี่ยเหมือนกับเราทำ1 ชั่วโมงเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพลังเยอะมากๆสมาธิเรา1 วินาทีเนี่ย หลวงปู่ท่านได้1 กำมือสมมติพลังจิตเนี่ยท่านได้1 กำมือแต่พวกเรา1 ชั่วโมงอ่ะถึงได้1 กำมือ อีกหน่อยเราบอกว่าเราประสิทธิผลมากขึ้นไงลงทุนไปแค่ เท่าไหร่จาก1ชั่วโมงอ่ะเหลือครึ่งชั่วโมงได้1กำมืออีกหน่อย10นาทีได้1กำมือ5นาทีได้1กำมือ1กำมือ1นาทีได้1กำมือ เราคงไม่เก่งถึงขนาดแต่ก็ไม่แน่นะบางคนนะบางคนเขาอาจจะตามครูบาอาจารย์ได้นะ1วินาทีได้1กำมือนะวินาทีของการทำสมาธิ สบาย นี่ นะจ๊ะ
อยากให้คุณอาเฉินฝากถึงผู้ศาสนิกทั่วไปนะคะว่าคำว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติเนี่ย มันหมายความว่ายังไงแล้วควรจะปฏิบัติยังไงอะค่ะ
ง่ายมากเลยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับวันนี้ฟังเรา3คนชมเรา3คนแล้วได้ธรรมะข้อไหนที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันไปแก้ความทุกข์ ไปเพิ่มความสุข นะเพิ่มความสุขก็เหมือนกับว่าทำความทุกข์ให้มันละลายหายไปมันก็สุขขึ้นมาละนะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปมองสุขก็ได้มองว่าเฮ้ยทุกข์น้อยๆหน่อยทำยังไงนะให้มันทุกข์น้อยๆหน่อยนะครับเอาข้อคิดจากการที่ได้ฟังชมเรา3คนนะครับหรือว่าจากที่อื่นอะไรก็ตามแต่เนี่ยไปบอกคนอื่นได้มีโอกาสบอกก็บอกเหมือนกับอาเฉินเห็นไหมมาบอกหนู2คน แหมท่านผู้ฟังจะฟังทันหรือเปล่าเนี่ย
ติดจรวด
<laughs> มีเยอะมีเยอะมีเยอะนะนี่คือสัพพทานังธรรมทานังชีนาติคือแบบว่าแจกธรรมะเป็นทานก่อนไม่เสียตังค์นะถ้า
ทันค่ะ
อืม
บอกว่ามีเงินพอนะครับก็มาหาดูหนังสือถูกอกถูกใจบางทีพูดครั้งเดียวมันจำไม่ได้ ก็เอามีหนังสือมากำกับนะครับนะขอมาได้นะครับขอมาได้ที่มูลนิธิจิตอิ่มบุญบารมีเลขที่
อืม
105/74 ถนนประชาอุทิศซอย 45 เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ 10140 เบอร์โทรศัพท์ครับหมายเลขโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะ 02428 1717 และ 02428 7766 นะครับ
อืมค่ะคราวนี้ค่ะคุณอาเชิญหนังสือธรรมะในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายเยอะแยะมากมายเลยที่พิมพ์ออกมา
จ้ะ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเข้าใจของแต่ละคนที่พิมพ์ออกมาด้วยไม่รู้ว่าจะถูกหรือว่าผิดยังไงเนี่ยเรามีวิธีการเลือกให้เหมาะสมกับเราแล้วก็ดูยังไงว่าอันเนี้ยคือ มาตามหลักพระพุทธศาสนาแท้ๆเลย
โอ้ เราต้องมีแกนหลักก่อน
อืม
คือพระไตรปิฎก นี่แกนหลักใหญ่เลยคือพระไตรปิฎกแล้วก็ต้องไม่สร้างให้เกิดความงมงาย
อืม
สำคัญมากต้องกระตุ้นให้เขารู้จักคิดเอง
ค่ะ
มีปัญญาคิดเองว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับแล้วก็เวลา ยกตัวอย่างเนี่ย บางช่วงบางเวลาเนี่ยจะมีเรื่องกระแสบอกแก้กรรมนะครับแก้กรรมบางเรื่องเนี่ยบางราวนี่มันไม่ใช่ กรรมนี่นะทำไปแล้วเนี่ย ไปลบทิ้งไม่ได้นะ erase ไม่ได้เลยนะไป delete ทิ้งไม่ได้นะมีแต่ว่าไปเจือจาง ไปทุเลาลง ตรงนี้เราทำได้ นะครับเช่นบอกว่า เราเนี่ยไม่รู้ว่าอดีตชาติของเราเนี่ยทำอะไรทำอะไรมาแล้วเราไปหาท่านผู้รู้อย่างเงี้ย แล้วเราจะเชื่อท่านผู้รู้ 100% ไหม
อืม
ตอนแรกรู้จริงตอนหลังๆทำไปทำมาท่านเฝือท่านเบลอ กลายเป็นบอกว่าไม่ใช่ของจริงก็มี นะครับนี้เราจะต้อง พิจารณาดูว่า ของแท้มันตรงไหนเนี่ยพยายามเนี่ย ดูจากครูบาอาจารย์แล้วก็ในพระไตรปิฎกนะครับครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าเราเชื่อถือได้โดยเฉพาะครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยหลวงปู่พุทธทาสนะครับหรือว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณประยุทธ์นะครับหลวงปู่ปัญญานันทะอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะเราจะต้องศึกษาและพระสายปฏิบัติของหลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรหลวงตามหาบัวพระอาจารย์เหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบแต่บอกว่า ให้จำไว้เลยเพราะว่าคนเนี่ยจะกลัวเรื่องกรรมมากและไปสะเดาะกรรมอย่างเราทำหนังสือเนี่ย สวดมนต์สะเดาะกรรมเนี่ย พอดูปุ๊บจะมาแย้งทันทีเดี๋ยวดูข้างในก่อนข้างในจะมีคำอธิบายไว้ว่า สวดมนต์แล้วเนี่ยจะช่วยสะเดาะได้อย่างไร นะครับแล้วกรรมเนี่ยต้องมองว่าสองด้านกรรมอดีตหรือกรรมที่กำลังจะกระทำ
อืม
นะครับมัน กรรมอดีตเราพลาดไปแล้ว เราแก้ไม่ได้ เราล้างไม่ได้ delete ไม่ได้แต่ว่าเราทำให้เจือจางได้โดยการสร้างบุญกุศลขึ้นไปเยอะทำน้ำเสียไปเจือจางน้ำดีนะครับน้ำในลำคลองมันก็จะใสขึ้นนะครับนี่เราก็ต้องลงมือสร้างกรรมดีสร้างกรรมดีทำเยอะๆเยอะๆนะแล้วก็ อย่างกรรมในปัจจุบันเรารู้ว่าอดีตเราพลาดไปแล้วเราก็เตือนตัวเราว่าปัจจุบันเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะครับอันนี้เป็นการป้องกันกรรมนะครับแล้วก็แก้ไขอดีตที่ผ่านมาโดยการที่ว่าปัจจุบันไม่ทำแบบนั้นอีกนะเพราะเราทำงานในชีวิตประจำวันทุกๆอย่างอ่ะเราผิดแล้วเนี่ยเราจะไปแก้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งวิธีการที่บอกว่าจะดูนะแล้วก็ ถ้าใครใส่เรื่องปาฏิหาริย์เข้าไปเยอะๆ
อืม
ก็ต้องระวัง ยิ่งบอกว่าเรื่องที่จะหลอกคนได้ง่ายเป็นของแท้กับของปลอมก็คือเรื่องการระลึกชาติ นะครับแล้วมองดูอดีตของท่านคือไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แล้ววิธีแก้ถ้าแก้แล้วเสียกระตัง นะ ไม่ดูก่อนว่ายังไม่ต้อง นะครับนะอันนี้ก็ดูคร่าวๆง่ายๆแต่หลักสำคัญก็ให้ยึดในพระไตรปิฎกไว้ให้เยอะๆนั่นหมายความว่าเราต้องศึกษาและปฏิบัติเยอะๆแต่บอกว่ามีเคล็ดตัวหนึ่งนะสร้างบุญนำหน้าสิ่งดีจะตามมาช้าเร็วก็มาเองไม่ต้องนั่งเฝ้าร้อยทรมานจิตทรมานใจ นะครับถ้าเรา ทำสร้างกรรมดีไว้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอสิ่งดีงามนานนานจะเจอโดนหลอกสักทีหนึ่งนะครับ
ชีวิตคนเรานี้โดนกำหนด ด้วยกฏแห่งกรรม กรรมไหนใครทำกรรมใดใครก่อต้องรอรับมัน สุดจะหลีกลี่หนีกรรมตามทัน อย่าโทษสวรรค์ไร้ความปราณี